การดูแลผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคชนิดไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราจุดที่สำคัญที่สุดคือแพทย์เนี่ยจะต้องมีความตั้งใจมีความปรารถนาดีที่จะดูคนไข้ผมชูศักดิ์งามไพบูลย์นะครับปัจจุบันก็ทำงานเป็นแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีเวชมีความรู้สึกว่าทางด้านสูตินรีเนี่ยยังขาดคนอยู่เมื่อสมัยก่อนก็เลยขอฝึกเข้ามาเรียนเป็นผู้เชี่ยวชาญทางสูตินรีเวชครับผมมีความสนใจที่จะดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในช่วงวัยทองการดูแลเราก็จะต้องมีหลายวิธีนะครับก่อนอื่นนี่เราจะต้องดูดูทั้งระบบก่อนว่า ผู้ป่วยที่อยู่ในวัยทองเนี่ยมีภาวะของระบบอะไรผิดปกติบ้างนะครับแล้วเราก็ค่อยๆแก้ตามจุดที่เขามีภาวะบกพร่อง หลังจากให้ฮอร์โมนแล้วจะเกิดปัญหาโรคแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นเราก็จะแก้ไขตรงจุดนั้นได้เกี่ยวกับคนไข้ต่างชาติมันมีปัญหาเรื่องตกเลือดในช่องท้องนะครับแล้วก็มาที่ห้องฉุกเฉินวินิจฉัยโรคว่าเป็นท้องนอกมดลูกแล้วแตกมีเลือดตกเลือดในช่องท้อง จำเป็นต้องผ่าตัดด่วนเขาคงจะมีปัญหาเรื่องการเงินผมเห็นว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยถ้าเราส่งไปที่โรงพยาบาลอื่นเนี่ยจะเป็นอันตรายมากระหว่างระหว่างทางนะครับตัดสินใจว่าเราก็จะ ทำให้ดีที่สุดเราจะปรับปรุงเรื่องค่าใช้จ่ายให้เขาผ่าตัดด่วนนะครับรักษาได้ปรากฏว่าเขาประทับใจมากเขาบอกว่าเออโรงพยาบาลนี้รักษาให้เขามีชีวิตกลับขึ้นมาได้